ด้วยความที่พ่อแม่ลำบากยากจนนะครับก็เลยเข้าไปทำงานกรุงเทพก็จนพ่อได้เสียชีวิต หลังจากคุณพ่อเสียผมก็ได้ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเฮ็ดอ้อยนะครับ เจออุปสรรคค่อนข้างที่สิหลายความรู้เงินทุนเฮาก็บ่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างก็ต้องจ้างเขา
นี่คือเกมคีบตุ๊กตาสไตล์ไร่อ้อย
ไปแล้วครับ เราคีบลูกโป่งได้แต่ห้ามแตกนะครับ
มาแล้วครู
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณ
โอ้แล้วจะทำไงอ่ะ
No.
แต่ก่อนนะครับก็เป็นคน มาจาก นครพนมอำเภอศรีสงครามนะครับพ่อแม่ก็มีอาชีพ ทำประมงนะครับหาปลานะครับ เฮ็ดมาหลายปีทรัพยากรธรรมชาติมันลดถอยหน่อยลงก็ต้องย้ายถิ่นฐานนะครับโดยย้ายมาอยู่เขื่อนลำปาวพ่อแม่ก็เลยมาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่ ตอนน้อยๆนะครับก็ ด้วยความที่พ่อแม่ลำบากนะครับยากจนนะครับพ่อแม่ก็บ่มีเงินที่สิส่งให้เรียน นะครับก็เลยเข้าไปทำงานกรุงเทพทำงานเกี่ยวกับช่างเชื่อมนะครับอยู่อู่รถ ก็โดยที่พ่อได้ล้มป่วยนำนะครับมะเร็งตับนะครับ ก็เลยได้หาขวนขวายหางานเสริมนะครับโดยการไปขับวินมอไซค์ ก็บ่พอเพียงพอที่สิมาให้ รักษาพ่อ ก็จนพ่อได้เสียชีวิตนะครับตอนที่ผมยังทำงานอยู่นะครับก็บ่ได้มาเคารพศพพ่อ นะครับอันนี้ก็เป็นความสูญเสียที่ผมยังเสียดายอยู่นะครับที่บ่ได้มา ส่งพ่อไป สวรรค์นะครับ หลังจากคุณพ่อเสียนะครับผมก็ได้ตัดสินใจนะครับกลับมาอยู่บ้าน เก็บตังค์ได้ก้อนหนึงนะครับก็มาเบิ่งที่ซื้อที่ได้ผืนหนึงนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิ คิดเฮ็ดหยังดี ก็มีเพื่อนๆเอามาชักชวนนะครับให้เฮ็ดอ้อยนะครับก็เลยตัดสินใจลองลงทุนเฮ็ดอ้อยเบิ่งนะครับ ก็เจออุปสรรคก็ค่อนข้างที่สิหลายนะครับความรู้เขาก็บ่มีนะครับเงินทุนเขาก็บ่มีแล้วก็เรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างก็ต้องจ้างเขามันเลยเฮ็ดให้มีต้นทุนที่สูงครับเป็นอุปสรรคในการทำเกษตรทำอ้อยครับ ช่วงหลังๆมานี่ก็ได้มีการใส่ปุ๋ย ตัวใหม่ที่เข้ามานะครับก็เลยเฮ็ดให้ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้โหใช้
อุ้ยมีโด
จากเดิม
โดรนเลย
รน
ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ เราก็มีเงินที่สิไปชำระหนี้ไปจ่ายหนี้เพิ่นนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ได้เอามาซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือใส่กับไร่เฮา
เดี๋ยวนี้สะดวก
โอ้โหสวย
เกษตรกรยุคใหม่จริงๆ
เออ
สำหรับอาชีพอ้อยนะครับเป็นอาชีพที่ผมภาคภูมิใจที่สุด นะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้ผมมีรถขี่ให้ส่งลูกเรียนจบปริญญานะครับดูแลแม่นะครับดูแลครอบครัว นะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจกับอาชีพ การทำอ้อยมากที่สุดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ครับผมสุรเชษฐ์รัตนะครับ
ับ
ชื่อเล่นชื่อโหน่งนะครับมาจากบ้านแหลมทองตำบลคำโคกสูงอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ
พี่โหน่งเมื่อกี้ใน VTR นี่ทำหลายอย่างมาก
ครับ
ครับ
แล้วพี่โหน่งมาเริ่มทำไร่อ้อยนี่ได้ยังไงคะ
ก็มี คนในชุมชนนะครับเพิ่นเฮ็ดอ้อยเดิมอยู่แล้ว นะครับก็เลยเพิ่นชักชวนมาก็เลยได้มาลองทำนะครับแรกๆก็ทำควบคู่กับ ประมง
อ่า
นะครับก็หลังๆมาก็เริ่มเฮ็ดหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับก็เลยมาช่วงนี้ก็เฮ็ดอ้อยอย่างเดียวนะครับ
ทำอ้อยยากไหมฮะพี่โหน่งเพราะพี่โหน่งเปลี่ยนอาชีพมาตั้งแต่ประมงไปช่างเชื่อมมาถึงมาทำอ้อยอย่างเงี้ยฮะ
ถามว่ายากบ่ค่อยยากนะครับเพราะว่าเราต้องเจออุปสรรคหลายอย่างนะครับด้วยเรื่องความรู้เราก็บ่ค่อยมีต้นทุนที่เราสิเฮ็ดก็บ่มี
ครับ อืม
พื้นที่ของเราก็ยังน้อยอยู่ นะครับเราก็ค่อยๆเฮ็ดแล้วก็ปรับเปลี่ยนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคนรอบข้างจากเพื่อนอาชีพเดียวกันนะครับ กับ หาความรู้ต่างๆนะครับที่มีอยู่นะครับเข้ามาปรับปรุงแก้ไขครับ
ครับ
เห็นพี่โหน่งกู้มา5 ล้านใช่ไหมคะ
5 ล้าน
ครับ
ตอนนี้คืนได้ผ่อนเหลือเท่าไหร่บ้าง
ตอนนี้ก็เริ่มที่ซีดีขึ้นแล้วนะครับ ก็มีแผนการชำระหนี้นะครับเริ่มจากที่เราเคย ประสบความสำเร็จแน่ขาดทุนแน่นะครับแล้วช่วงหลังๆมานี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าได้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เฮ็ดให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น
อืม
ได้ปุ๋ยที่ดีนะครับเข้ามาซอยเพิ่มผลผลิต
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆปลดหนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คิดว่าบ่นานนะครับก็น่าจะชำระหนี้ให้หมดครับ
สุดยอด
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วเวลาช่วงแรกที่มันยังประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างล้มลุกคลุกคลานเนี่ยเวลาเหนื่อยเวลาท้ออะไรเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับพี่โหน่งคะ
กับครอบครัวครับ
อืม
ครอบครัวนะครับแม่บ้าน แล้วก็ลูกๆนะครับแล้วก็ของผมกับแม่บ้าน แม่บ้านก็เพิ่งเสียไปนะครับ เพิ่งเสียไปช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเดือนเมษาก็เป็นมะเร็งคือกันกับพ่อผมก็เป็นมะเร็งตับ
อืม
นะครับก็ วันที่28 เมษาที่ผ่านมาเสียครับ
เสียใจด้วยนะคะ
ครับ
เห็นชัดเลยว่าพี่โหน่งยังคงคิดถึงอยู่เนาะ
ครับ
พอพูดถึงแล้วก็คิดถึงผ่านอะไรกันมาบ้างคะกับแม่บ้านคะ
แบบ ทุกอย่างนะครับเท่ากับ ทุกข์ยากมานำกันนะครับก็มีความสุขกับสุขนำกันมีทุกข์กับทุกข์นำกัน นะครับ ก็ยังฮักก็ยังคิดฮอด ครับ
ครับ ถ้าพูดกับเขาได้อยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ก็ ก็ยังฮักแล้วก็ยังคิดฮอดตลอดครับผม
อืม
หนูเชื่อว่า แม่บ้านของพี่ก็ยังคอยดูแลแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่อยู่ในใจพี่เสมอเนาะ
ครับผม
วันนี้สิ่งที่พี่รู้สึกภูมิใจที่สุด ในการเป็นเกษตรกรในการทำมาจนถึงทุกวันนี้คืออะไรคะ
ก็ความมั่นคงนะครับความมั่นคงในชีวิตนะครับแล้วก็ครอบครัว นะครับก็สามารถที่ให้ชีวิตจากที่เขาเคยลำบากนะครับกับพาครอบครัวเขามาแบบให้มีความสุข นะครับให้มีรถขี่ให้มีอาชีพที่มั่นคง ให้ส่งลูกเรียนได้เรียนจบปริญญา นะครับแล้วก็มีอาชีพที่ส่งต่อให้ลูกแบบ มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนครับอันนี้ก็ภูมิใจที่สุดนะครับ
แล้วตั้งเป้าหมายในอนาคตยังไงครับต่อจากนี้ไป
ก็อย่างนี้ก็คือผมสิส่งต่อนะครับอาชีพนี้นะครับให้ลูกนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าแม่บ้านบ่อยู่แล้วลูกก็ใหญ่แล้วก็เริ่มสิส่งต่อ นะครับให้ลูกได้มีอาชีพที่มั่นคงคือผม นะครับแล้วก็ ตัวผมเองก็คือสิคอยดูแลลูก คอยให้คำปรึกษาลูกนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับคนในชุมชนนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นวิทยากร นะครับในชุมชนให้ความรู้เกี่ยวกับด้านอ้อยด้านอาชีพเกษตร
โอ้ สุดยอด
เพื่อนครับ
ครับผม
วันนี้พี่โหน่งมาพวกเราน่าจะได้ความรู้อะไรดีๆจากพี่โหน่งเยอะแน่นอนแล้วความฝันที่พี่โหน่งอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็อยากได้ทุนการศึกษานะครับทุนการศึกษาให้ลูกชายเพิ่ง เรียนอยู่ม.4 นะครับ
อ่า
ก็อยากให้ลูกชายครับลูกชายคนเล็กครับ
ครับ
โอเคค่ะงั้นพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
พี่โหน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่มารายการครับผมชอบโดรนพี่มากนี่โดรนของเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติผมเดินพ่นปุ๋ยนะ
ครับ
เดินพ่นปุ๋ยทิพย์เนี่ย ไร่หนึ่งนะกับโดรนเนี่ย ใครเร็วกว่า
โดรน
เร็วกว่าขนาดไหนครับ
เร็วกว่า โดรนนี้ใช้เวลาประมาณ8 นาที
8 นาทีได้เท่าไหร่ครับ
ต่อถังหนึ่งต่อรอบหนึ่งประมาณไร่หนึ่ง
ต่อไร่หนึ่งแล้วถ้าเกิดเป็นคนเดินพ่นนะครับ
คนเดินพ่นก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้
เซฟไป
หลาย
ประหยัด
เยอะ
เท่าเลย
เวลาเยอะเลย
ประหยัดเวลาเอาเวลาทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับนี่คือแนวคิดที่เรานำมาประยุกต์ใช้
ครับ ใช่ครับ
พี่โหน่งครับถ้าสมมุติว่าเราทำอ้อยนะทำไร่อ้อยแล้วเราใส่ปุ๋ยก็ไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยผลผลิตต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างเยอะครับต่างเยอะ
ต่างถ้าสมมติถ้าไม่ใส่ไร่หนึ่งยังไงฮะ
ก็ประมาณ8 ตัน7 ตัน
แล้วถ้าใส่
ประมาณ 15 ถึง
ปุ๋ย
โอ้เท่าหนึ่ง
18 ตัน
2 เท่า
อาจจะเท่าหนึ่งเลย
ครับ
ตรงนี้ครับมันคือความรู้นะที่เรานำมาใช้ต่อยอดพัฒนาวิถีชีวิตเราได้นะครับท่านผู้การครับเดี๋ยวผมจะท้าทาย
ใช่
ทักษะความรู้ของพี่โหน่งเกี่ยวกับอ้อยครับคนนี้คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงครับทีมงานครับมาเลยครับ ท่านผู้การครับอ้อยสองท่อนเนี่ยเขาต่างกันยังไงครับ
Why?
เขาต่างกันยังไงครับอ้อยสองท่อนนี้
สีอ่อนกับสีเข้ม
จริงเหรอฮะ
ก็อันนี้น่าจะแก่กว่าป่ะคะเดานะคะมั่วๆนะ
เนาะเนาะ
ใครอ่อนใครแก่ครับ
อันนี้อ่อนฮะ
อันนี้น่าจะอ่อน
อันนี้อ่อน พี่โหน่งครับครูเงาะกับนุ้ยบอกอันนี้อ่อนอันนี้แก่ อ้อยสองท่อนเนี่ยครับความแตกต่างใช่เรื่องความอ่อนความแก่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรคะ
อีกท่อนหนึ่งจะเป็นอ้อยโรงงานอีกท่อนหนึ่งจะเป็นอ้อยคั้นน้ำ
อ๋อ
อ้อยโรงงานอ้อยคั้นน้ำคือที่เราดื่มใช่ไหมครับแต่อ้อยโรงงานที่ว่าคือส่งโรงงานน้ำตาล
ใช่ครับ
ไปทำน้ำตาล
ส่งโรงงานน้ำ
ผลิตเป็นน้ำตาลครับ
โอเค
เอาละครับรู้แล้วครับว่าเขาต่างกันท่อนไหนคืออ้อยคั้นน้ำท่อนไหนคืออ้อยส่งโรงงานน้ำตาลครับ
อันนี้กันน้ำ
อ่ะ อันนี้คั้นน้ำ
นี่คั้นน้ำอันนี้
อันนี้น้ำอันนี้โรงงาน
ที่ คือกรรมการผมบอกว่าอันเนี้ย
อ่า
โรงงานน้ำตาล
ครับ
ส่วนอ้วนกว่าเนี่ยคือคั้นน้ำ
อันนี้เป็นโรงงานน้ำตาล
อ้าวคั้นน้ำ
โอ้โหตรงกันข้ามเลยครับ เรานึกว่าใหญ่กว่าเนี่ยคือน่าจะมีน้ำเยอะ
ใช
ใช่่
ท่านผู้การครับ ตรงนี้คือเรื่องทักษะที่พิเศษมากเรารู้แล้วว่าอ้อยเนี่ยเขามีความต่างกันนะครับท่านผู้การครับได้เวลาท้าทายภารกิจครับทีมงานมาครับ ท่านผู้การครับโจทย์แรกชิมครับมาครับ พี่โหน่งมันต่างกันมากไหมครับไอ้อ้อยคั้นน้ำกับอ้อยโรงงานเนี่ย
ถ้าเป็นรสชาติก็ต่างกันอยู่พอสมควร
รสชาติรู้เลยใช่ไหม
รู้อยู่ครับ
ถ้าดูสีผมไม่รู้นะเนี่ย
อืมไม่รู้จริง
ถ้าสีมาผมแทงสวนเลยนะ
จริง
ฮะ
ไม่คุ้นสีนี้คุ้นสีนี้
พี่ซุปคิดว่าเนี่ยคือที่เราดื่มกัน
ฮะ
กลับข้างเฉยเลยอ่ะ ขอกรรมการเป็นตัวแทนครับเอาคุณง้อนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
โอเค
ครูลองดูครับ
ชิมนะคะ
ลองชิมครับพี่โหน่งรอสักครู่นะครับ
อันนี้คืออันนี้นะคะ
ใช่ครับ ออกไหมครูแยกออกไหม
เป็นไงฮะครู
ก็เหมือนที่เราเคยกินด้วยนะเนี่ย
อ่า ต่างไหมฮะ
จะไปแยกยังไงไหว
นี่แหละครับคือประเด็นมันไม่ง่ายครับ
มันคล้ายเลย
เหมือน
ทีมงานก็ทดลองแล้วไม่ง่ายครับเนื่องจากว่าปริมาณที่เราให้ชิมนะครับเป็นปริมาณแต่น้อยครับพี่โหน่งครับ ความยากคือผมจะให้พี่ชิมในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ
เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือน
ได้ครับ
ให้น้อยซะด้วย
พี่โหน่งครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าแก้ว1กับแก้ว2นะครับพี่ชิมแก้ว1ก่อนนะครับ นี่ครับพี่ผมขอมือครับ นี่แก้ว1นะครับ
ชิมเลยครับ
ชิมเลยครับ แก้วที่พี่ชิมพี่คิดว่าคืออ้อยอะไรครับ ต้องชิมเทียบไหมหรือตอบได้เลย
พอได้อยู่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้อ้อยโรงงานครับ
อ้อยโรงงานเหรอพี่
ใช่
ผมยังไม่อยากให้พี่ปักใจนะพี่ชิมอีกแก้วเทียบก่อนเพื่อความมั่นใจนะพี่ผมไม่อยากให้พี่เขินเพราะพี่คือผู้เชี่ยวชาญชิมอีกแก้วเทียบครับพี่ ยืนยันไหมว่าแก้วแรกคือแก้วอ้อยโรงงาน
ยืนยันครับ
แก้วแรกคือแก้ว
โรงงานครับ
และแก้วสอง
คั้นน้ำครับ
โอ้
ถูกต้องครับ
เก่งอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่มันต่างกันยังไงอ่ะมันต่างยังไงอ่ะ
อยากให้ได้ชิมมันไม่ต่าง
อ้อยโรงงานมันจะ รสจะกลิ่นจะไม่นุ่มเหมือนกับอ้อยน้ำตาล
ใช่ใช่มันจะต่างกันที่กลิ่นนิดนึง
มันจะชาลิ้นหน่อยถ้าอ้อยโรงงาน
อ๋อนี่แสดงว่า
ครับ
นี่คือผู้มีประสบการณ์นะครับของเราผิวเผินนะ
คือสำหรับง้อนะ
แต่มันก็ใกล้
ครับ
รสใกล้กันมากแต่
เคียงกันครับรสชาติ
ครับ
ว่าพออันเนี้ยถ้าจะพูดคือหอมกว่านิดนึงอันที่คั้นน้ำ
เรื่องแรกนะครับเรื่องการชิมพี่โหน่งผ่านครับ ต่อไปเรื่องการสัมผัสครับทีมงานครับมาเลยครับ สัมผัสเปลือกครับ
โอ้โห เปลือกอย่างเดียวเนี่ยนะ
ท่านผู้การครับเรา
ฮะ
นี้นะ พี่โหน่งครับนี่มือขวานะครับและนี่คือมือซ้ายครับ
ข้างขวานี่ อ้อยคั้นน้ำครับด้านซ้ายอ้อยโรงงานครับ
โอ้โห
ตอบเร็วมากเลยครับเพราะอะไรครับ
ผิวของอ้อยจะแตกต่างกันครับเพราะว่า
ครับ
อ้อยคั้นน้ำ มันจะมีผิวมันแล้วก็เนียนละเอียด
ครับ
ผิวของอ้อยโรงงานจะผิวจะหยาบนิดนึงครับ
ผมก็ไม่ต่าง โอ้ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ท่านการครับถูกไหมครับ
นิดหนึ่ง โอ้โหถูกค่ะ
ถูกต้องครับพี่โหน่งครับ
ครับขอบคุณ
สุดยอด
พี่โหน่งเปิดตาได้เลยครับพี่โหน่งครับเข้าสู่โจทย์สุดท้ายครับทางนี้เลยครับ ท่านผู้การครับภารกิจสุดท้ายเรามีของฝากจากชุมชนบ้านแหลมทองครับบ้านของพี่โหน่งมาฝากนะครับมันเป็นของฝากที่ จะมีคนได้บางท่านนะครับต้องร่วมสนุกกันนะครับ
เอาอีกแล้ว
ครับ
ทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คืออะไรครับพี่โหน่ง
รถคีบอ้อยครับ
รถคีบอ้อยนะครับท่านผู้การครับและนี่คือภารกิจที่เราท้าทายพี่โหน่งครับให้พี่โหน่ง ไปคีบถุงปุ๋ยทิพย์ซึ่งตอนนี้ ถุงหมายเลข1หรือหมายเลข2ตอบได้ครับ
หนึ่งฮะ
หนึ่งค่ะ
คุณง้อว่า1 นะครับพี่หอยครับ
สอง
2ทำไมพี่เลือก2ครับ
คุณเห็นไหมฮะสังเกตไหมฮะว่าเขาซ้อมทางขวา
ครับ
ทางขวาเนี่ยเห็นป่ะมัน พื้นดินถูกตะกุยไปหมดแล้ว
ครับ
อ่ะก็เนี่ยแหละเขาซ้อมเขาก็จะมาซ้อมตรงนี้อีกแล้วก็จะทำตรงนี้
เดี๋ยวนะแต่ว่าที่ถูกตะกุยมันคือหมายเลข1นะ
ตะกุยนั้นตะกุยทีเดียวอันนี้ตะกุยประมาณ7ทีเห็นไหมหญ้ามันเตียนไปหมดเลย้
โอ
อันนี้ก็โดนตะกุยเหรอ
หญ้าไม่มีเลย เตียนเลย
อ๋อเขาบอกว่าหญ้าโดนตะกุยจนไม่เหลือเลยดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าต้องกลับมาที่นี่แน่หมายเลข
หรอ อ๋อ
ใช่ฮะ
2ตอบ1 2ท่านนะครับ
ค่ะ
นุ้ยและครูเงาะครับพี่หอยหมายเลข2นะครับนี่คือเรื่องแรกครับชมต่อครับ
ครับ เท่อะ
เป็น Transformer มากเลยอะ
โอ
ความยากของภารกิจนี้นะครับ
้
เรานำเอาลูกโป่งไปล้อมรอบถุงปุ๋ยทิพย์ครับ
โอ้โห
ภารกิจของพี่โหน่งคือต้องคีบถุงปุ๋ยโดยที่ ลูกโป่งไม่แตกนะครับ และคีบถุงปุ๋ย2ถุงเนี่ยมาวางที่โต๊ะ ทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา150 วินาทีครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราท้าทายพี่โหน่งนะแต่กรรมการนะครับคีบถุงไหนก่อนนะ1หรือ2นะครับทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ เวลา150 วินาทีครับ ไปแล้วครับ พี่โหน่งผมว่ามันยากมากนะคีบอะไรที่หนักๆคมๆไม่ลูกโป่งไม่แตกเนี่ยนะ
ยาก
กรรมการครับเราคีบลูกโป่งได้แต่ห้ามแตกนะครับ
ฮะมาแล้วครูของเรา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะคุณนุ้ย
มาทางตำแหน่งหมายเลข1นี่จะหลอกหรือเปล่าจะหลอกหรือเปล่าครับหรือเอาเลยครับ
มาแล้วค่ะ เอาแล้วล่ะค่ะ
เขามาแล้วฮะเขาต้องเอาแล้วฮะ
คีบหมายเลข1ก่อนนะครับ
โอ้แล้วจะทำไงอะ
ครูงอกับนุ้ยถูกต้องครับ
โอ้ เย้
แล้วทำไงไม่ให้แตก
นี่ครับต้องใช้ทักษะขั้นสูงแล้วครับ
โอ้โห
คือโดนลูกโป่งได้แต่ลูกโป่งห้ามแตกครับ คือมือต้องค่อยๆครับพี่ต้องค่อยๆควบคุมเขานะ
โอ้ยแต่ โอ้โห
เวลาไปเรื่อยๆแล้วครับ45 วินาทีแล้วครับเวลารวมต้องภายใน150 วินาทีนะครับนี่คือเราต้องถอยไปตั้งหลักขนาดนั้นเลยครับเพราะอะไรครับ
เพราะวงสวิงมันต้องอาศัยวงสวิงกว้าง
อ๋อเขาเลี้ยวไม่ง่าย
เดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวยาก
ถุงแรกใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ถุงแรก ใช้เวลาไป
โอ้
67 วินาทีครับ มาแล้วครับโอ้โหทักษะยอดเยี่ยมจริงครับ จะคีบยังไงครับให้ลูกโป่งไม่แตกครับ
โอ้ยลุ้น
เราเห็นไหมพี่โหน่ง
เห็น
เราเห็นนะ มันต้องค่อยๆครับมี100 วิแล้วครับ
ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยหลุดหลุดหลุด
คีบได้ไหมเอาได้ครับ
ค่อยๆ
ได้
121แล้วครับ124ครับ128 29 30 130ผมสรุป2เรื่องก่อน
ครับ
ค่ะ
เรื่องแรกภารกิจนี้ยากมากแต่ว่าพี่โหน่งเก่งสุดๆครับเก่งมากครับ
ครับขอบคุณครับ
แสดงว่าทำสิ่งนี้มายาวนานและมีประสบการณ์สูงมากนะครับนี่เรื่องแรกเรื่องที่2นะครับมีกรรมการของผมชนะ2ท่านครับก็คือพี่นุ้ยและครูเงาะครับ
นี่คะ
เดี๋ยวผมคิดว่าพี่หอยลองดูรางวัลก่อนพี่อาจจะรู้สึกเฉยๆกับสิ่งนี้นะครับทีมงานครับรางวัลมาครับเสิร์ฟพี่นุ้ยกับเสิร์ฟครูเงาะครับ
เออใช่ อะไรนะอะไร
อะไรอะฮะ
พี่โหน่งต้องอธิบายแล้วล่ะครับสิ่งนี้คืออะไรครับพี่โหน่งครับ
อันนี้เป็นปลาส้มครับ
อุ้ยกลิ่นด
ปลาส้ม
อุ้ยหอมมากมาก
ี
ปลาส้มอ่ะ
พี่หอยครับเอาละครับ
ปลาส้มพี่หอย
ได้เวลาที่ผมจะท้าพี่แล้วครับตอนนี้เรามีปลาทั้งหมดอยู่ชัดๆใน5ชิ้นครูเงาะจะจิ้มชิ้นไหนก่อนถ้าพี่ทายถูก
เดี๋ยว งอขอไม่รู้ได้ไหม
ถ้าพี่ทายถูกนะพี่ทายถูกนะพี่ได้กินนะครูเงาะจะจิ้มชิ้นไหน
จิ้มชิ้นไหน
ผมให้พี่ตอบ2ชิ้น
โอ้
พี่ตอบ2ชิ้นนะพี่
จิ้ม
จิ้มชิ้นไหน
จิ้มหรือจับ
จิ้มเดี๋ยวจิ้มเพื่อจะรับประทานนะครับ
ครูเงาะไม่จิ้มตรงกลางหรอก
จิ้มอย่าพูดสิอย่าพูด
เอา พูดทำไมเนี่ย
อะไรนะ
ต้องไม่พูดพี่ต้องชี้เลย
เหนียวนำแล้วเนี่ย
อ๋องั้นเอาอันนี้
พี่คิดว่านี่นะ นี่นะ
อ่า
อันหนึ่ง
อะไรนี้
อันนี้นะนี่นะโอเคหนุ่ยเป็นพยานนะ
อ่าอ่าเออ
ฮะ
อ่า
นี่นะ
ฮะ
อ่าเออ
เดี๋ยวนะ
ครูเงาะครับถ้าครูจิ้มถูกนะพี่หอยได้กิน
พี่หอยเลือกดี
ครูจิ้มเลยครับ
เอาเดี๋ยวบีบก่อนนะคะบีบมะนาว
พี่หอยเลือก
ได้เลยครับครูได้เลยบีบได้เลยครับ
ก่อนนะคะ โอเค บีบมะนาว
กินเป็นนะเนี่ยกินเป็นนะเนี่ย
แล้วครูก็จะจิ้มนะครับถ้าจิ้มตรงกับที่พี่หอยชี้พี่หอยได้กินนะครับ
นี่อันที่หนึ่ง
ทำไมไม่จิ้มเอาตรงกลางอ่ะ
อ้าวก็เธอบอกว่าฉันไม่เอาตรงกลางฉันก็อุตส่าห์ไม่เอาตรงกลางให้เธอแล้ว
นุ้ยใช่ชิ้นนี้ไหมอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่
ถูกต้องครับพี่หอยได้กินครับ
มันเป็นชิ้นที่ยังไงใครก็ต้องจิ้มชิ้นนี้
เสิร์ฟพี่หอยครับ
<laughs>
หอมมากเลยนะครับ
อร่อยไหมครับ
หอมมากเลย
อร่อยมาก
ชื่อมันคือปลาส้มสายเดี่ยว เป็นปลาส้ม
ทำไมต้องสายเดี่ยวฮะ
เขาเอาใบเตยมาพันแล้วก็ให้เรียกชื่อเป็นสายเดี่ยว
โอ้อันนี้คุณพี่ทำขาย
ของคนในชุมชนครับ
คนในชุมชนเหรอ
ครับผม
อื้อหือ
อร่อย
เนียนกริบ อร่อยมาก
เมนูนี้จากโอท็อปของพี่โหน่งเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดฮะ
ครับขอบคุณครับครับ
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆค่ะ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเกษตรกรที่นำความรู้ใหม่มาพัฒนาไร่อ้อยได้รู้จักกับพี่โหน่งทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชื่นชมมากๆเลยค่ะพี่โหน่งเพราะว่า
ครับ
เราต้องการแบบนี้เราต้องการเกษตรกรต้นแบบแบบนี้ที่ทำให้เกษตรกรรุ่นหลังๆหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นเก่าที่ยังขาดในเรื่องของความรู้ที่แตกต่างนะคะพี่โหน่งได้ใช้นวัตกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นโดรนเลือกปุ๋ยแล้วก็ไปหาวิธีการเรียนรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาจนวันนี้
ครับ
ไร่อ้อยของพี่เนี่ยสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ พี่ผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆอะค่ะพี่คือนักสู้มากๆแล้วสู้อย่างเดียวไม่พอสู้พร้อมกับเรียนรู้เนี่ยแหละมันถึงจะได้ผลสำเร็จ งอเชื่อว่าวันนี้ คุณพ่อของพี่ภรรยาของพี่ จะมองลงมาที่พี่ด้วยความภาคภูมิใจ สบายใจ แล้วก็ ไว้ใจที่จะฝากไร่อ้อยเนี้ยแล้วก็ฝากครอบครัวของพวกเขาไว้ในมือของพี่โหน่งได้ค่ะดีใจที่ได้เจอกันค่ะพี่โหน่งขอบคุณมากที่มาวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเป็นเรื่องการศึกษายังไงก็ต้องให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะพวกเรา3คนตัดสินใจว่า
ผ่านคร
ค่ะ
ั บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โหน่งครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของพี่เรื่องราวการเป็นนักสู้นักเรียนรู้เกษตรกรยุคใหม่รวมทั้งความฝันให้กับพี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบปุ๋ยทิพย์เขาภูมิใจในพี่มากนะครับพี่คือเกษตรกรต้นแบบครับและเรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหานะครับทางปุ๋ยทิพย์ขอมอบทุนการศึกษาให้ลูกชายของพี่โหน่งนะครับ 30,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
และมีอีกหนึ่งสิ่งจะมีประโยชน์มากต่อไร่อ้อยของพี่โหน่งนะครับรบกวนไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า39ครับพี่โหน่งครับ แล้วก็รบกวนปิดตาไว้ก่อนนะครับ ทีมงานครับขอความฝันให้พี่โหน่งจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ที่สุด
สุดๆแล้วหลากรส
จริง
หลากการ adapt apply
จริง ผสมผสาน ที่สุด
พี่โหน่งครับ หันมามองได้แล้วครับ ผมเชื่อว่าพี่โหน่งรู้จักเป็นอย่างดีนี่คือ
คือปุ๋ยทิพย์ครับ
ปุ๋ยทิพย์นะครับนี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 1688 นะครับช่วยอ้อยโตไวครับแตกกอดีสูตร 15 5 20 หรือ 21 4 21 นะครับช่วยอ้อยลำใหญ่น้ำหนักดีและเพิ่มความหวานนะครับขอมอบให้กับพี่โหน่งเพื่อนำไปใช้ต่อยอดสวนไร่อ้อยของเรานะครับให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นจะได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทั้งหมดนี้มอบให้พี่โหน่งจากปุ๋ยทิพย์ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ พี่โหน่งครับเชิญทางนี้นิดหนึ่งครับ วันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จจากทักษะความรู้ความสามารถและความรักของเราที่มีต่อไร่อ้อยถ้าพี่สามารถพูดความในใจของพี่ได้ที่พี่รู้สึกตรงนี้นะครับกับคนที่พี่รักที่สุดแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างกายเราแต่ผมเชื่อว่า เขาอยู่ในจิตใจในความรู้สึกของพี่ถ้าพูดกับแฟนของเราได้อยากจะพูดอะไรกับเขาพี่พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
ครับถ้าเปิ้นยังอยู่นะครับก็คิดว่าเปิ้นก็สิภูมิใจสิภูมิใจนำตัวผมนะครับ ก็ อยากบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมาก็เฮ็ดเพื่อครอบครัวนะครับเฮ็ดเพื่อครอบครัวก็ภูมิใจในตัวเจ้าของภูมิใจในตัวลูกที่เป็นกำลังสำคัญที่เป็นกำลังใจกำลังกายให้ ก็คิดฮอด เปิ้นตลอดเวลาครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับนี่คือเกษตรกรต้นแบบของเรานะครับขอบคุณมากที่พี่โหน่งนำความรู้นำประสบการณ์ของพี่มาถ่ายทอดกับพวกเรานะครับนี่คือแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมของเราครับพี่โหน่งครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้การครับตอนนี้ทางปุ๋ยทิพย์เขามีแฟนเพจชื่อว่าเกษตรกรช่างคิดนะครับมีข้อมูลดีๆเพื่อทุกคนเลยสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆได้นะครับรวมทั้งที่สำคัญเนี่ยเรามีปุ๋ยทิพย์มาแจกด้วยนะครับกับกิจกรรมร่วมสนุกของเรานะครับติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของเรานะครับ Super 100 หลังจบรายการครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ